สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้เฮาก็สิมาฟังมาเบิ่งภาษาอีสานก่อนนะคะ ว่ามื้อนี้นะคะ ฝ้ายสิเอาคำใดนะคะ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องสุคนนะคะ ได้ฮู้กันเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยค่ะ มื้อนี้ขอนำเสนอคำว่า หมื่น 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 ชนิดคำแรกก็คือเป็นคำกริยานะคะ หรือว่าเป็น verb นั่นเองนะคะ มื่นในที่นี้ก็คือ ลื่นนั่นเองนะคะ ลื่น แบบถนนมันเปียกแล้วมันอาจจะมีขี้ตมนำ ยามเฮาย่างไปกะมื่น อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนหมื่นที่สองนี่ก็น่าสิคุ้นเคยกันค่ะ ก็คือเป็นจำนวนนับเนาะค่ะ หมื่นนี่ก็คือ 10 พันนั่นเองเนาะค่ะเนาะ อย่างเช่นมีเงินหมื่น ก็คือ 10,000 ก็อันนี้ก็สิคล้ายกันกับภาษาไทยกลางอยู่ค่ะ แต่ว่าหมื่นที่สามนี่นะคะ ก็คือถ้าผู้ที่บ่คุ้น หรือว่าอาจจะบ่ได้อยู่ในวงการการขายข้าวนี่ก็สิบ่ฮู้จักปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นลูกชาวนามาแต่เด็กแต่น้อยเนาะค่ะ ก็หมื่นในที่นี้ก็คือข้าว 12 กิโลนะคะ คันเพิ่นบอกว่าข้าว 10,000 นี่บ่แม่นว่าข้าวที่ซื้อด้วยเงิน 10,000 บาทเนาะค่ะ ข้าว 10,000 ก็คือข้าว 12 กิโลนะคะ บัดนี้ก็คือสมมุติยามเฮาเอาข้าวไปขายนำร้านค้าแถวบ้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ประมาณว่าเพิ่นก็ต้องได้กำไรเพิ่มจากเฮาแหน่เนาะค่ะเนาะ ก็สิมีอยู่สองวิธีเนาะค่ะ อย่างเช่น เพิ่นก็จะมีการถอยนะคะ การถอยในที่นี้ก็คือเพิ่นก็สิหักเอาข้าวเฮาไปนะคะ อย่างเช่น เพิ่นบอกว่าหักหมื่นละโลนะคะ หักหมื่นละโลก็คือคันเฮาสั่งข้าวเฮาได้ 12 กิโลเนี่ย ร้านค้าเพิ่นก็จะหักไปโลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเพิ่นก็สิคิดเงินให้เฮาแค่ 11 กิโลนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหมื่นในมื้อนี้นะคะ สรุปก็มีดังนี้ค่ะ มื่นที่แปลว่าลื่น หมื่นที่แปลว่า 10 พัน แล้วก็หมื่นที่สามนี่ก็คือเพิ่มเติมมาค่ะ ก็คือเป็นการที่เอาข้าวไปขายหรือว่าสั่งข้าวค่ะ ค่ะ 10,000 ก็คือ 12 กิโลนะคะ คลิปหน้าฝ้ายสิมีคำภาษาอีสานใดมาฝากอีกกะติดตามนะคะ หรืออยากจะให้แปลคำใดกะพิมพ์ไว้ได้เลยเด้อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ